แมงสี่หูห้าตานะครับ ก็จะอยู่บนสุดนะ ยอดดอยนะครับ ที่เห็นวิวบรรยากาศสวยๆ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ดีนะทุกคน ใกล้กับวิหารตรงนี้ เป็นพระธาตุที่สวยมากเลยทุกคน งดงามมากครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดดอยเขาควายนะครับ พระธาตุดอยเขาควายนะครับ ก็ที่ตรงข้างหน้าคือพระธาตุนะครับ ก็เป็นพระธาตุที่อยู่บนยอดดอย ดอยเขาควายนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีรูปปั้นควายอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นะ และที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดดอยควายก็คือแมงสี่หูห้าตานะครับ ซึ่งเป็นที่หลายๆ คนมากราบไหว้กันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ นะครับ แมงสี่หูห้าตาคือยังไง หลายๆ คนก็จะมากราบไหว้สี่หูนะ เขาเรียกว่านี่ แมงสี่หูห้าตาตรงนี้นะครับ อันนี้คือบทบูชาสี่หูห้าตานะครับ ก็จะจุดธูปตรงนี้นะครับ แล้วก็มีถ่านด้วยนะ บูชาถ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่วมทำบุญค่าธูปเทียนถ่าน ท่านจะได้โชคจากแมงสี่หูห้าตานะ ขอเมตตาถวายหัวใหญ่ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะ แมงสี่หูห้าตานะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะนะครับ โอ้ ก็ถวายน้ำแดงบ้างนะครับ อยู่ใกล้ก็จะร้อนหน่อยนะครับ เพราะอยู่ใกล้กับเตาถ่านตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือแมงสี่หูห้าตานะครับ อยู่ใกล้พระธาตุตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รูปปั้นควาย นี่พญาควายเขาแก้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ พญาควายเขาแก้ว โพธิสัตว์นะครับ ก็มาจุดธูปเทียนถวายได้นะครับ หลายคนก็มากราบไหว้ตรงนี้นะครับ พระธาตุ แล้วก็แมงสี่หูห้าตา แล้วก็พญาควายเขาแก้วนะครับ โพธิสัตว์นะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลยนะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับ สะดวกกว่าครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดชมวิวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะ วิวบรรยากาศขึ้นนะ วิหารอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้พระกันนะครับ ใครที่อยากเดินขึ้นมานะครับ ก็มาทางลงบันไดนาคนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ ไม่รู้กี่ขั้นบันไดนะครับ ทางลงบันไดนะครับ อันนี้คือประวัตินะครับ วัดพระธาตุดอยเขาควายนะครับ ที่ตามตำนานพื้นบ้านเขาเล่าประมาณ 100 กว่าปีที่ล่วงมาแล้วนะครับ โดยมีพระพญาธรรมิกราชนะครับ เจ้าของเมืองเชียงรายสมัยก่อนนั้นนะครับ ผู้ก่อตั้งพระธาตุดอยเขาควายนะครับ โอ้ย นานมากเลยฮะทุกคน เนี่ย ใครอยากอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมก็มาอ่านตรงนี้นะครับ ทุกคนพาไปดูนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวดูแมงสี่หูห้าตาใกล้ๆ นะฮะ นี่ตัวที่สร้างมานะฮะ พระธาตุ มาเป็นวิหารนะฮะ ดอยเขาควาย แต่ก่อนที่ไปไหว้พระนะ เรามาดูแมงสี่หูห้าตาตรงนี้ก่อนนะฮะ ที่อยู่ยอดจุดชมวิวเลยนะครับ หลายคนก็เอาพวงดอกดาวเรืองนะฮะ หรือคำปูจู้นะครับ นะ มากราบไหว้ตรงนี้นะ โอ้โห ใกล้ๆ ดูแบบศักดิ์สิทธิ์ดีนะฮะทุกคน ใกล้กับวิหารตรงนี้
Это чтобы лучше видеть твои грехи.
Мне кажется, их должно быть два.
Мне кажется, у нормальной кошки всегда четыре глаза.
Два.
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกราบไหว้วิหารนะครับ วัดดอยเขาควายตรงนี้นะครับ นี่ทางขึ้นนะ โอ้โห สวยงามเลยฮะ งดงามมากครับ มาเริ่มสร้างทำบุญได้นะทุกคน สวยมากครับ นี่คือพระพุทธรูปนะครับ ในวิหารนะครับ นี่คือรอบๆ วิหารตรงนี้นะฮะ สวยมากๆ ทุกคน เป็นพระพุทธรูปที่สวยมากเลยทุกคน งดงามมากครับ แมงสิ่วห้าตานะครับ ก็จะอยู่บนสุดนะ ยอดดอยนะครับ ที่เห็นวิวบรรยากาศสวยๆ นะครับ เราจะได้เห็นวิวบรรยากาศชุมชนชาวบ้านนะครับ ในตัวเมืองนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังสร้างนะ อีกหน่อยถ้าเราได้สร้างเสร็จอาจจะได้เห็นวิวสวยกว่านี้อีกนะครับ นะฮะ เมื่อเรากราบไหว้เสร็จนะครับ แล้วก็มากราบไหว้คำพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ อันนี้ได้นะครับ นี่คือพ่อขุนเม็งรายนะ แล้วก็นี่คือคำไหว้พ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ใครมีโอกาสก็มากราบไหว้กันได้นะครับ แล้วก็มาดูความงดงามของวัดพระธาตุดอยเขาควายตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาชื่นชมแมงสิ่วห้าตาตรงนี้ได้นะครับทุกคน เนี่ย ขึ้นมาเที่ยวได้นะทุกคนครับ ตอนนี้จะพาทุกคนไปถ้ำแมงสี่หูห้าตานะครับ ตามลูกศรชี้นี่เลยนะฮะ ก็เป็นทางขึ้นนะฮะ ที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ แมงสี่หูห้าตา นี่ฮะ ในตรงนี้ครับ อะไร นวกานุสรณ์ บันไดลงไปถ้ำแมงสี่หูห้าตานะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเลยแล้วกันฮะ ก็จะประกอบด้วยดอกกล้วยไม้เทียมนะ
ติดแล้วอะ
ดูสิว่าเราจะเดินไกลขนาดไหนนะฮะ เขาว่าไม่ไกลอยู่ตรงนี้เองนะครับ ถ้ำแมงสี่หูห้าตานะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ไกลเลยนะครับ ก็เป็นทางลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กัน ถึงแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ ถ้ำแมงสี่หูห้าตาครับ ไปกราบไหว้ตรงนี้นะ นี่คือถ้ำครับ นี่มากราบไหว้ตรงนี้นะทุกคน เพราะว่านี่ก็เป็นลานจุดชมวิวนะครับ อันนี้เข้าไปได้ไหมครับ ได้แค่นี้เนี่ย ได้ดูถ้ำปากถ้ำเฉยไหมฮะ
เขาห้ามเข้านะ ดูข้างนอก
อ๋อ
พอตรงหน้านี่ตันเนาะ
ครับ อ๋อ จะแบบว่าให้เราดูปากถ้ำนะครับ ไม่สู้หน้าตานะครับ ตรงนี้นะ ก็มากราบไหว้กันได้ทุกคน นี่แหละ มันมีฆ้องระฆังใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ใครที่จะถวายสังฆทานกันมาตรงนี้เลยนะครับ นี่คือวิธีทำการเจ้าอาวาสนะฮะ